สวัสดีครับวันนี้หลังจากจิบกาแฟแล้วเดี๋ยวน้าเล็กจะลองเข้าไป หาเห็ดในป่าดูว่าจะได้หรือเปล่านะ มีคุณยาย กำลังหาอยู่เดี๋ยวจะลอง ไปหาแล้วก็ถ้าได้ก็จะให้คุณยายเขานะเพราะว่าน้าเล็กไม่ได้เอาไปทำกินหรอก ไปเดี๋ยวไปหาด้วยกันว่าจะเจอหรือเปล่า
โอ้ดูฮะนี่
ไม่ใช่ถิ่นเรา
ดอกแดงๆใหญ่ๆสวยๆเลยเนี่ย กำลัง น่ากินเลยฮะนี่นี่
น่ากินแต่มันเยอะ
โอ้โหเจอเห็ดผึ้งอีกแล้วฮะนี่
<laughs> ถ้ามันเยอะแล้วน่ากิน
ลูกใหญ่ๆเลย <laughs> นี่ โอ้น่ารักน่ารักกำลังน่ากินเลย เดี๋ยวเก็บไปให้ ยายแกกำลังมาหาเห็ด น้องน้าเล็กเจอเห็ดละโงกด้วยนี่ฮะ มีกี่ดอกดูสิ หนึ่งดอก สองดอกนี่ฮะสวนป่าตะเคียนเรามีเห็ดระโงกด้วย เดี๋ยวเก็บเห็ดระโงกกันดีกว่า นี่ฮะ โกยแบบนี้นะ เนี่ย กำลัง เนี่ยแบบนี้กำลังอร่อยฮะเนี่ย นี่ฮะเห็ดระโงก เดี๋ยวเนี่ยมีไข่กำลังสวยๆ เนี่ย ดอกแรกแห่งปีของน้าเล็กที่ได้เก็บนะเห็ดระโงก ปีนี้ ยังไม่ได้หาเลยเนี่ย สวยๆงามๆแบบนี้ เนี่ย นี่ อ้าวเห็นไหมน่ารักเลย นี่มาเจออีกแล้วมันเห็ดอะไรเนี่ย นี่ตุงตุงนี่ตุงตุงนี่ เห็ดอะไร โอ้ เห็ดน้ำหมาก นึกว่าเห็ดละโงก นี่กำลัง อร่อยแหละอย่างเงี้ย นี่เจออีกสองดอกเอายายเก็บเลยนี่ อ่ะ นี่คุณยาย
ดอกงาม
มาอยู่กับ ลูก
โอ้เสียดาย
มา หาเห็ดโน่นโน่นข้างหน้าอีกนะเห็นไหมนะเห็ดผึ้งอ่ะ นั่น นี่ตรงนี้อีกนี่ตรงนี้นะเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมใช่ปะ แถวนั้น อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แม่หลอกคุณยายสายตาเรา เดี๋ยววันนี้ น้าเล็กก็จะ มีเห็ดให้คุณยาย นี่ อ่ะคุณยายเนี่ยนี่หามีเห็ดละโงก เห็นไหม
โอ้
นี่
หาที่ไหนได้
แถวนี้แหละ
โอ้
นี่ฮะ
กำลังขึ้น
ก็ให้คนที่เขาเอาไปทำกินได้เอาไปทำกินวันน้าเล็กก็ไม่ได้กินอะไรนักหนานะ เก็บบรรยากาศให้ชมกัน นี่แหละ สวนป่าแล้วก็จะเป็นแบบนี้แหละมาไม่ทันเขาหรอก คนอื่นเขาหากันไปหมดแล้วนะ เรามาช้า โอ้โหมี หาอีกคนหนึ่ง เดี๋ยวไป ถามดูซิว่าเขาได้หรือเปล่า ไหนขอดูหน่อยว่าได้เยอะไหม น้าเล็กก็มาหาถ่ายคลิปนี่แหละดูชาวบ้านเขา
ค่ะไม่เป็นไรค่ะเป็นไง
นี่เนี่ยโอ้โหนี่ก็พอแกงแล้วนะ
อืม อืม ทานแล้วได้หายอยากแล้ว
เนี่ยฮะ เนี่ยฮะมีความสุขได้เดินเข้าป่ากันเนี่ย
ออกกำลังกายด้วย
ออกกำลังกายนะคุณยายนะ เนี่ย บรรยากาศสวนป่าเราเป็นแบบนี้แหละนี่ดอกเล็กๆดอกเล็กๆนี่กำลังตะมุตะมิโอ้ย นิดเดียว แต่นิดเดียวก็ เนี่ยกำลังจะเกิดนะนู่นนะแดงๆเล็กๆเนี่ย <laughs> บางทีเราเดินกันไปเดินกันมาก็เหยียบนะ มันเล็กจัด ตัวไหนเล็กๆเราก็ปล่อยให้มัน โตขึ้นนะบ่ายๆก็มาเก็บกันได้อีกโอ้โหนี่เจอเห็ดผึ้งอีกแล้วนะนี่โอ้ยดอกใหญ่ ดอกงามเลยนี่ เห็นไหมฮะ นี่เห็นไหม โอ้โหเจอตรงนี้ก็หลายดอกเลยนี่ เห็นไหมฮะนี่ดอกใหญ่ๆเดี๋ยวเก็บไปให้ยายแกนี่ เก็บไว้ก่อน นี่ฮะ นี่ฮะเจอโอ้โห ดอกใหญ่ๆทั้งนั้น อ่ะ นี่ เจอเป็นกลุ่มเลยตรงนี้ เห็ดละเห็ด น้ำหมากนะ ดอก นี่ อ่ะ คุณยายเอามาเอาอีก โอ้วันนี้มา ช่วยคุณยายหาเห็ดนี่มีความสุขนะเนี่ย
เออวันนี้หมานหมาน
หมานจริงๆโอ้นี่คุณยายเห็นบอกว่านี่ให้น้าเล็กมาถ่ายโอ้โหหลงเหลือชาวบ้านเขาเนี่ย ดูฮะนี่ เยอะเลย เอาเลยคุณยายเก็บเลยเอานี่เอา นี่ มาเป็นกำลังใจให้คุณยายเก็บเห็ดเนี่ย ได้เยอะเลยวันนี้คุณยาย พอได้กินอยู่ ความสุขของ คนแก่ฮะนะบางที ไม่จำเป็นจะต้องได้กินหรอกนะดูคุณยายป่วย ใส่เสื้อพยุงหลังด้วยยังมาเดินหาเห็ดบอกมีความสุขนะผ่อนคลาย ไม่ได้อยากกินหรอกแต่ว่าได้มาทบทวนความหลังได้มา เจอเพื่อนในสวนป่าเนี่ยก็มีความสุขแล้วนะโหพี่น้องเห็ดผึ้ง2 ดอกนี่ฮะคุยดอกใหญ่ๆเลย นี่ดูฮะ เห็ดผึ้งดอกใหญ่ๆสวยๆเลยโอ้โหนี่ดู ขาใหญ่ๆเนี่ย นี่อีกดอก เดี๋ยวให้เอาไปให้คุณยายแหละนะ นี่ฮะโอ้โหเนี่ย เขาบอกว่าเนี่ย ตรงดอกมันเนี่ยเหมือนรังผึ้งเลยนะ ก็ยังคุยกันกระหนุงกันหนิงอยู่โอ้ช่วยกันหาเห็ด น่ารักเลยนะ อ่ะน้าเล็กว่าจะกลับก็ไม่ได้กลับสักทีนะคงมีปัญหาอีกแล้ว สงสัยยายเล่นของแล้วมั้งเนี่ยใส่ของเรียกเห็ดแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยโอ้โห นี่หมานะ เอา โอ้ กลับแล้วเดินหลับตากลับแล้วเนี่ย ไม่มองแล้ว มองก็เห็นอยู่เรื่อยๆไม่ได้กลับจริงๆฮะมาก็โผล่มาเจออีกแล้วโอ้ยเนี่ย บอกว่าจะเดินไม่มองแล้วนะยังมาเห็นอีก โอ้นี่ พอเห็นแล้วก็เห็นอีก เนี่ย โอ้
บึ้งว่ะ
โอ้โหพี่น้องนี่รูบึ้งฮะผู้กองพงหลังจากออกเวรก็มาหาเห็ดเหมือนกันได้ไหม ได้โอ้อยู่กับคุณนายฮะเนี่ย ชีวิตคุณนายจูนตื่นเช้ามามีความสุขนะได้มาหาเห็ด ได้เยอะไหม โอ้ยพอแกงคุณนายดูสิเนี่ย โอ้โหดูฮะเนี่ย
ต้องสลัดค่าคุณนายออกมาหาเห็ดบ้างค่ะ
เนี่ยคุณนายจูนนะเนี่ยสุดยอดเลยได้เห็ดเยอะเลยนะ เนี่ย นี่แหละฮะ ชีวิตของพวกเราก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะชาวบ้านก็ไปเที่ยวกันเราก็เที่ยวป่าเห็ดนี่แหละ นะ เป็นความสุขกันคนละอย่างนะ คุณยายมา นี่ เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง แบ่งปันกัน คนบ้านกันบ้านเดียวกัน นี่ ไป นี่ฮะ ก็ได้แบ่งปันก็มีความสุขฮะ ให้คนที่เขาเอาไปทำกินกันนะ เราไม่ได้ทำกิน ก็เดินชมบรรยากาศนะ มีความสุขกับเขาไปด้วย ความสุขคนเราก็ต่างกันนะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเสพเอาตรงไหนให้มันเป็นความสุขนะ เราได้ให้เราก็มีความสุข ได้แบ่งปันเราก็มีความสุข ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินเป็นทองฮะ นี่แหละ ชีวิตของเราก็แค่นี้แหละนะ วันนี้อยากทำอะไรให้มันดีๆ ก็ทำไปเลยนะฮะ อ่ะ ครับผม สำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็พามาชมบรรยากาศสวนป่าตะเคียน แล้วก็พามาหาเห็ด แล้วก็หาเห็ดแล้วก็แบ่งปันพี่น้องนะ ชาวแฟลตนะ ได้แบ่งปันความสุข ความดี ความรู้สึกดีๆ ต่อกัน อ่ะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ